สวัสดีครับมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยนะครับวันนี้จะหยิบยกเอาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวหลายๆรุ่นนะด้านหน้าตรงนี้มาแนะนำนะครับก่อนที่จะนำเข้ามาเปิดประมูลในไลฟ์สดทางช่อง YouTube โบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องไลฟ์สดเปิดให้เช่าเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับที่ผมจะไลฟ์สดในทุกๆวันนะครับทางช่อง YouTube นะครับนะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แปดเก้า องค์นะเริ่มต้นด้วยเด็ดเด็ดเลยองค์นี้นะครับองค์แรกวันนี้ก็คือพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจนะครับนะองค์นี้เป็นบล็อกทองคำนะครับเนื้อเงินบล็อกทองคำหลวงปู่หลิวท่านสร้างและปลุกเสกรุ่นสุขใจนี้ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับนะองค์นี้นิ้วครบจมูกโด่งริมฝีปากเมตตาเมตพระศกสวยมากแล้วก็ต่อโค้ดคมชัดลึกครับนะรุ่นสุขใจเนื้อเงินบล็อกทองคำปีสามเจ็ดนะครับนะองค์แรกสวยสมบูรณ์มากๆนะครับผิวเดิมๆไม่เคยผ่านการใช้ครับนะครับยอดนิยมอ่ะต่อไปรุ่นสุขใจเนื้อเงินเสร็จแล้วองค์ต่อไปเป็นรุ่นสุขใจเนื้อทองแดงแดงแป๊ดเลยครับนะองค์นี้คือรุ่นสุขใจเนื้อทองแดงตอกสองโค้ดนะครับเป็นโค้ดภาษาจีนแล้วก็โค้ดทอทหารคมชัดครับนิ้วครบจมูกโด่งๆนะครับริมฝีปากเมตตาเมตพระศกองค์นี้เป็นบล็อกปากขีดนะครับเนี่ยที่ปากพระสังฆจายจะมีขีดเขาเรียกว่าบล็อกปากขีดรุ่นสุขใจปีสามเจ็ดเนื้อทองแดงครับแดงมากๆเลยนะครับสุขกายสุขใจครับปีสามเจ็ดนะครับบล็อกปากขีดนะครับอ่ะมารับชมองค์ต่อไปนะรุ่นสุขใจเช่นเดียวกันครับรุ่นสุขใจเช่นเดียวกันองค์นี้เป็นบล็อกรอจุดเล็กนะบล็อกรอจุดเล็กรุ่นสุขใจปีสามเจ็ดตอกสองโค้ดนิ้วครบจมูกโด่งผิวแดงแป๊ดนะครับรุ่นสุขใจบล็อกรอจุดเล็กเนื้อทองแดงปีสามเจ็ดของหลวงปู่หลิวครับวัดไร่แตงทองนะครับสวยมากๆนะครับองค์ต่อไปนะนี่ครับเป็นเหรียญบ้างแล้วนี่คือเหรียญพิมพ์เสมาเหรียญพิมพ์เสมาหลวงปู่หลิวท่านสร้างและปลุกเสกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับนะรุ่นเสมาเสาห้ามหาเศรษฐีองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับปี สองห้าสามหก สร้างแค่เพียง หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นสวยสมบูรณ์ครับนะจมูกปากตาโคตรคมชัดครับผิวเดิมๆไม่เคยผ่านการใช้ครับพร้อมเลี่ยมทองนะครับนะเสมาเสาห้ามหาเศรษฐีปีสามหกเนื้อเงินครับนะต่อไปนะรุ่นไหนต่อนี่นี่รุ่นนี้รุ่นนี้นี่คือหลวงปู่หลิวนั่งเต่านะครับรุ่นลาภยศครับบูชาแล้วได้ลาภได้ยศมีลาภมียศครับเนื้อนวโลหะนะครับสวยสมบูรณ์มากๆองค์นี้นะหล่อเต็มครับจมูกปากตาใบหูองค์พระสวยสมบูรณ์นะปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื้อนวะรุ่นลาภยศครับต่อโค้ดพุทธด้านหลังคมชัดลึกครับรุ่นลาภยศเนื้อนวะปีสามเจ็ดนะครับต่อไป นี่ พญาเต่าเรือนรุ่นไตรมาสนี่พญาเต่าเรือนรุ่นไตรมาสบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ องค์นี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเกล็ดระฆังจะมีแสงยิบยับยิบยับออกมาจากองค์พระคือเนื้อทองฝาบาทเกล็ดระฆังนะครับท่านสร้างและปลุกเสกณวัดไร่แตงทองปลุกเสกยาวนานหนึ่งไตรมาสก่อนจะนำมาเข้าพิธีปลุกเสกณพระราชวังอีกหนึ่งวาระนะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด องค์นี้จมูกโด่งนิ้วครบผิวเดิมมาพร้อมกับเลี่ยมกรอบทองคำนะครับ สวยสมบูรณ์เลยครับนี่ครับ รุ่นไตรมาสนะครับบูรณะพระราชวังสนามจันทร์เนื้อทองฝาบาทเกล็ดระฆังด้านหลังยันมหาลาภมหาโชคต่อโค้ดคมชัดลึก พร้อมเลี่ยมทองปีสามแปดครับ ต่อไป นี่นี่เลี่ยมทองอีกองค์นี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นพิเศษเมตตามหาลาภ รุ่นพิเศษเมตตามหาลาภนี้หลวงปู่หลิวท่านสร้างและปลุกเสกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับณวัดไร่แตงทองต่อโค้ดมุมบนขวามือนี่ครับคมชัดลึกเลยเนื้อทองแดง นะปี สี่สิบ วัดไร่แตงทองรุ่นพิเศษทำอะไรก็ได้เป็นพิเศษได้ทั้งเมตตามหานิยมได้ทั้งมหาลาภมหาโชคปี สี่สิบ ครับนะองค์นี้ก็มาพร้อมเลี่ยมทองเช่นเดียวกันและสวยแดงเดิมนะครับ นี่ รุ่นพิเศษเมตตามหาลาภนะครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองปี สี่สิบ เนื้อทองแดงครับ ต่อไป นี่ ยอดนิยมตลอดกาลใช่ไหม <laughs> นี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นรวมพุทธคุณครับองค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ นะเนื้อนวโลหะต่อโค้ดเงินนะครับโค้ดนะ ฝั่งบนซ้ายมือมีเม็ดงานะครับหัวหยดเม็ดเงินนะครับจมูก โด่งคมชัดมากๆนะครับ หลวงปู่หลิวและหลวงปู่คูณท่านร่วมกันสร้างและปลุกเสกขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับเป็นเนื้อนวโลหะต่อโค้ดเฮง รวมพุทธคุณสวยสมบูรณ์ครับ ปีสามแปดเนื้อนวะครับ ต่อไป องค์สุดท้ายวันนี้นะ นี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นขวัญใจมหาชนขวัญใจคนจนองค์นี้ต่อโค้ดลอลิงมีเส้นรัศมีมุมบนซ้ายมือของศีรษะพระสังฆจายนี้ นะครับเป็นเนื้อนวะนะครับถ้าต่อโค้ดมุมบนขวามือเนี่ยเป็นเนื้อเงินนี่เป็นเนื้อนวะครับ นะต่อโค้ดรอเรือนะข้างข้อศอกฝั่งขวามือแบบนี้นะของผมเนี่ยนะเป็นเนื้อนวะครับนี่คือขวัญใจคนจนขวัญใจมหาชนเนื้อนวะโลหะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ นะด้านหลังเป็นยันวนดูดซับเรียกทรัพย์เข้าดีมีถุงเก็บทรัพย์แน่นหนาครับ ขวัญใจคนจนขวัญใจมหาชนที่โดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยมเป็นเลิศเลยนะครับหลวงปู่หลิวสร้างและปลุกเสกในปีสามเจ็ดณวัดไร่แตงทองครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่พี่จ๋าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพบกันในช่อง YouTube โบ๊ทโอฮาน่า ไลฟ์สดเปิดให้เช่านะครับ นะประมาณ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาเริ่มต้นนะของทุกๆวันนะพระเครื่องทุกรายการ ผมรับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับแอดไลน์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด ครับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ